ท่านผู้ชมครับ ครั้งที่แล้วเราได้เห็นโครงการจักรยาน ซึ่งเป็นโครงการแรกของมหาวิทยาลัยหารสอง วันนี้มาดูว่าโครงการที่เหลือ และการรวมพลังของบุคลากรในมหาวิทยาลัย ว่าเขามีส่วนช่วยสถานศึกษาของเขาอย่างไร
ก็ไม่รู้ว่าความร่วมมือร่วมใจกันจะเป็นอย่างนี้ไหมนะครับ เราจึงได้เห็นศูนย์รับซื้อวัสดุรีไซเคิลในโครงการคัดแยกขยะ ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ด้วยนะครับ ดูสิครับ มาซื้อมาขายกันใหญ่เลยนะครับ
ขยะของมหาวิทยาลัยเนี่ยเรามีขนาดจำนวนมาก เป็นจำนวนหนึ่งประมาณ 20 ตันต่อวันถูกไหมคะและณตรงนั้นเองเนี่ยเมื่อชุมชนเราเป็นชุมชนที่ค่อนข้างจะ complex ชุมชนที่มี cover ตั้งแต่มีแม่ค้าเอ่ยมีประชากรจร มีขายของมีคนอยู่ที่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นเองถ้าเราสามารถ เข้าไปช่วยจัดการให้การจัดการขยะเนี่ย ได้ผลกลับคืนมาคือทำปุ๋ยได้ด้วยถูกไหมคะแล้วเราสามารถดึงขยะส่วนที่สามารถนำกลับไปใช้ประโยชน์ใหม่เนี่ยเอาไปกลับไปใช้ประโยชน์ใหม่ มันก็สามารถอนุรักษ์ได้ทั้งพลังงาน อนุรักษ์ได้ทั้งสิ่งแวดล้อม และในฐานะที่เราเป็นชุมชนที่มีการศึกษา เพราะนั้นถ้าเราสามารถเข้าไปช่วยดูว่าเราจะจัดการขยะ ให้มันได้ตามระบบของการจัดการขยะ ถ้าเราทำได้ เราก็สามารถจะทำให้ตัวนี้เข้าไปสู่ชุมชนที่ในท้องถิ่นของเราที่ใกล้เคียงได้
ปริมาณขยะ 20 ตันของประชากร 40,000 คน คิดเป็นการสร้างขยะของแต่ละคน เป็นจำนวน 0.58 กิโลกรัมต่อวัน ซึ่งเป้าหมายสำคัญของโครงการคือ การลดปริมาณลงเหลือ 0.40 กิโลกรัมภายใน 2 ปี และด้วยขนาดของประชากรในมหาวิทยาลัยที่ใกล้เคียงกับอบต.ในภาคอีสาน โครงการนี้นะครับ จึงได้ตั้งเป้าเป็นศูนย์กลางถ่ายทอดเทคโนโลยี การจัดการขยะที่เหมาะสมกับชุมชนต่อไปในอนาคต ที่หน่วยปกครองท้องถิ่นสามารถศึกษาดูงานได้
เราจะสร้างโรงกำจัดขยะขนาดเล็ก ซึ่งอยู่ในพื้นที่มหาลัยเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ลักษณะของเราคือวิจัยว่ากำจัดขยะที่อยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างไร เพราะว่า ในอนาคตนี่ผมมองว่าทุกส่วนของประเทศ กลุ่มอบต.กลุ่มอำเภอกลุ่มหมู่บ้าน อาจจะต้องมีส่วนที่กำจัดขยะของตัวเอง เพราะไปทิ้งที่อื่นนี่เขาไม่ยอมแน่นอนต่อไป เพราะฉะนั้นหากโรงกำจัดขยะที่ ใช้พลังงานน้อย และมีประสิทธิภาพสามารถอยู่ร่วมกับสังคม ได้ ต่อไปปัญหาที่ว่า ไล่ที่ทิ้งขยะอะไรก็คงจะไม่มี
และยังมีอีกโครงการที่ผมจะพาไปดูนะครับ คือโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำ มีการรณรงค์ให้นักศึกษาร่วมกันใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ร่วมกับการปรับปรุงอุปกรณ์ประหยัดน้ำ หรือการนำเทคโนโลยีประหยัดน้ำด้านต่างๆ มาใช้ เพราะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะยังมีน้ำอยู่หรือเปล่านะสิครับ นอกจากจัดการน้ำใช้แล้ว ยังทดลองจัดการน้ำทิ้ง ปรับปรุงอุทยานน้ำบ่อลูกรัง เพื่อเป็นอ่างรับน้ำแล้วนำมาบำบัดด้วยบึงประดิษฐ์ที่ใช้พืชธรรมชาติเป็นกลไกสำคัญ เพื่อนำน้ำเสียกลับมาใช้ใหม่ ในงานเรียนงานสอนของคณะเกษตร ทดแทนน้ำดิบที่ต้องซื้อจากกรมชลประทาน โครงการทั้งหมดของมหาวิทยาลัย จึงเป็นความมุ่งหวังให้การหารสองเกิดผลอย่างแท้จริงล่ะครับ ซึ่งจะเป็นแนวทางให้เกิดการถ่ายทอดความรู้สู่ชุมชนต่อไปนะครับ
แค่มหาลัยเององค์กรเดียวที่จะประหยัดพลังงานมันก็ประหยัดได้นิดเดียว แต่ถ้าหากเราหลังจากเราดำเนินการ เป็นโครงการนำร่องของมหาลัยแล้วเนี่ยเมื่อเราเข้าสู่ชุมชนแล้วเราให้ความรู้เขาเราให้สิ่งที่เราได้ศึกษามานะฮะและค้นคว้ามาจริงๆแล้วทุกๆจุดถ้ามีจุดสำนึกอย่างที่เราต้องการเนี่ยและรู้ว่าคุณค่าของ การใช้พลังงานเนี่ย ก็ต้องเก็บไว้ให้ลูกหลานนะฮะต่อไปเนี่ยแต่ละองค์กรแต่ละจุดถ้ามีการประหยัดแล้วเนี่ยอันนี้จะเป็นสิ่งประเสริฐยิ่งสำหรับประเทศชาติเลยครับ
การเป็นต้นแบบที่สร้างสรรค์เทคโนโลยีที่เหมาะสมและก็สอดคล้องกับชุมชน คือทิศทางการหารสอง แต่กลับสร้างพลังทวีคูณให้แก่สังคม